สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ศิระเลาะรอบบ้านนะคะ จะพามาดูนะคะ ต้นนะคะ หางไหลนะคะ หรือต้นโลตินนะคะ โลตินหรือหางไหลนะคะ นี่ค่ะ มันจะเป็นไม้เถาเลื้อยค่ะ ยาวอย่างนี้เลยค่ะ นี่ยอดอ่อน มันก็สวยดีนะคะ จะพาไปดูดอกนะคะ นี่ค่ะดอกเขาค่ะ เห็นไหม ดอกมันก็จะออกเป็นพวงเป็นช่อนะคะ ก็สวยดีนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีก มันจะรกหน่อยนะคะตรงนี้ มันเป็นไม้ที่ล้ม เนี่ยค่ะ ดอกเขา อันนี้มันก็จะแก่แล้วเนาะ สวยดีนะคะ ออกเป็นแบบม่วงชมพู พอแก่จัดก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ค่ะ มันเป็นสมุนไพรเหมือนกันนะคะ ต้นหางไหลเนี่ยค่ะ เขาว่าเอาใช้เป็นขับฤดูของเพศหญิงได้นะคะ แล้วก็ใช้ในการกำจัดหนอนหรือศัตรูพืชนะคะ แต่เราก็ไม่เข้าใจวิธีเนาะทำยังไงเนาะต้องคงไป search หาใน Google นะคะ นี่ยอดอ่อนเขานะคะ นี่น่าจะเป็นอะไรหางไหลแดงเหรอ <laughs> นี่ค่ะเพื่อน มันขึ้นอยู่แถวข้างๆบ้านเนี่ยค่ะ ตามป่ารกร้างเนี่ยค่ะ ลักษณะใบจะเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะเป็นเถานะคะ เพื่อนๆ เป็นเถายาวมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีกิ่งก้านนี้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ลักษณะนี้ค่ะ นี่ค่ะ มันจะมีทั้งหมดกี่ใบ 1 2 3 4 5 6 7 8 8ใบ 9ใบประมาณนี้ค่ะ นี่9มี9ใบนะคะ ถ้าไปเจอต้นอย่างนี้นะคะ คือต้นหางไหลนะคะเพื่อนๆ แหม เราไปเดินป่าหรือว่าเราไปแบบว่า ข้างบ้านเราแล้วเลาะริม ป่าบ้านนะ ป่าในบ้านเราอะค่ะ มันก็จะเห็นนะคะ ต้นแบบนี้ต้นหางไหลนะคะ แต่ก่อนศิระก็ไม่รู้มันคือต้นอะไรหาไม่เจอเหมือนกันค่ะ แต่พอดีว่ามันมีดอกอะค่ะ ก็เลยไป search หาดูอีกทีนึงอีกรอบนึงค่ะ ดูลักษณะดอกเขามันทำให้เรารู้อะค่ะ ว่าเขาคือต้นอะไรเนาะ ค่ะ มันก็สวยดีนะคะเพื่อนๆ มันหาที่สมบูรณ์สมบูรณ์กว่านี้ไม่ได้ นี่ค่ะ มันก็จะเลื้อยพาดไปเรื่อยค่ะเพื่อนๆ อุ้ย นี่ค่ะ ต้นโล่ติ้นหรือหางไหลนะคะ นี่ค่ะ มีไปตามป่าเนี่ยค่ะเพื่อน นี่ค่ะ เขาว่าปัจจุบันเนี้ยบางที่ก็เอามาเป็นไม้ประดับเหมือนกันนะคะ เพราะว่าดอกมันสวยอะค่ะ ให้มันเลื้อยไปนะคะ นี่ค่ะ มีแถมค่ะเพื่อนๆ นี่ โอ้ย เห็ด เห็ดก็มีค่ะ ผจญภัย เห็ดกินได้ไหม โอ้ย น่าจะได้นี่อ่อนนิ่ม <laughs> ค่ะ แค่นี้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ